ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็น
ลูกสวัสดไฟดับเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะ
หนูกลัวเจ้าค่ะ ไม่มีไฟ มืดจัง อุ้ย อุ้ย
จำได้ไหม ว่าใครคนนี้ ต้องมีน้ำตา ผ่านมาเนิ่นนานเท่าไร บาดแผลที่เธอทิ้งไว้ และรักที่เคยให้ไป ไม่มีวันลบเลือน
เราเคยรักกันมากเหลือเกิน แล้วทำไม ทำไมคุณต้องทรยศอีฉัน
ทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตาย ภาพนั้นยังคอยหลอกล่อนหัวใจ ทุกๆนาที เธอรู้ไหม ว่าใครคนนี้ เจ็บปวดแค่ไหน ผ่านมาเนิ่นนานเท่าไร ความเสียใจไม่อาจลบเลือนภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนในวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนานแค่ไหนทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตาย
ดู ดูสิคะ
คุณประยง กระผมขอโทษ กระผมผิด กระผมรับผิดทุกอย่าง
คุณมันก็ผิดแค่ตรงนี้ แล้วคุณก็กลับบ้านไปอยู่กับเมียสบายใจ เคยคิดถึงอีฉันบ้างไหม คุณเคยคิดถึงความรักของเรา เคยคิดถึงคำมั่นสัญญา เคยคิดบ้างไหม เสียแรงอีฉันรัก เสียแรงหลงคอย เก็บตัวเก็บใจไว้ให้คุณคนเดียว ไม่เคยรับรัก ไม่เคยรับไมตรีใคร เรื่องของเรา คุณคิดไหม คุณคิดไหมว่าคนในพระนครนี้เขาจะไม่ลือกัน แล้วไหนจะเรื่องที่คุณเอาเมียกลับมาอีก คิดเหรอว่าพวกเขาไม่รู้ แล้วอีฉัน อีฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหน ไหนจะเจ้าคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายของอีฉัน พวกเขาจะเอาหน้าไว้ที่ไหน คุณเคยคิดบ้างไหม
คุณประยง กระผม
คำขอโทษของคุณมันไม่ทำให้อีฉันหายโกรธ เพราะทั้งหมดที่คุณพูดมา คุณมันพูดจาพล่อย ผู้ชายที่มีสันดานที่มีแต่ตัณหาอย่างคุณ พูดคำว่าขอโทษ กี่ร้อยกี่พันครั้งก็พูดได้ ไม่ละอายปาก คุณใจร้ายมาก คุณทำกับคนที่ ที่รักคุณยิ่งกว่าชีวิตให้ลงคอ
คุณประยง
ปล่อยฉัน
คุณประยง
ปล่อย ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
คุณประยง กระผมขอโทษ กระผมขอโทษขอรับ กระผมผิดไปแล้ว ผิดจนให้อภัยไม่ได้ คุณประยงจะลงโทษกระผมอย่างไรก็ได้ คุณประยงจะฆ่ากระผมเลยก็ได้ กระผมยอมรับผิดทุกอย่าง
ปล่อยฉัน
ผมขอโทษ
ดื่ม
ขอบคุณค่ะ
แล้วไม่ไปสโมสรเขาไม่ยุ่งตายเหรอลูกเมื่อคืน
หนูโทรไปสั่งงานแล้วค่ะ คงไม่มีอะไรมาก เมื่อวานเป็นวันธรรมดาคนไม่เยอะ แต่ เมื่อคืนคุณเกศรดาก็ไม่ได้มานี่ค่ะ
เอ้า แล้วเขาไม่ห่วงคุณเชษฐาเหรอกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วนี่
คุณเชษฐาคะ เอ๊ะ อีกแล้วเหรอเนี่ย คุณอนงคะ
มีอะไรเหรอนวล
คุณเชษฐานะคะหายไปอีกแล้ว
อะไรนะ
หายค่ะ ผีมาเอาตัวคุณเชษฐาไปเหรอคะ พวกในครัวนะคะเขาลือกันว่า
ผีมีจริงเหรอ
มีจริงสิคะคุณอนง
ถ้ากลัวผีจะลาออกก็ได้นะ
นวลเป็นอะไร
คุณอนงวดีอ่ะเขาไล่ฉันออกแล้วนะ
คนที่ไล่เราออกได้ไม่ใช่คุณอนงวดีนะ แต่เป็นคุณหนูต่างหาก
นี่พี่หนู พักก่อนก็ได้นะนี่มันแก่แล้วเป็นลมเป็นแรงเข้าเนี่ยมันจะลำบากรู้ไหม
ฉันเพื่อนเล่นแกเหรอไอ้มนัสวี
โอ้ยแรง
อยู่ไหนเนี่ย
พี่จะหายหนึ่งมันทำไมเนี่ยฮะ
ฉันมีเรื่องสำคัญจะต้องรู้วันนี้ให้ได้
แล้วมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอพี่
จะถามเอาโล่เหรอ นี่เหนื่อยนะต้องถอล่างมาถึงที่นี่แล้วเดินตามหารอบคฤหาสน์เนี่ยกี่รอบแล้วก็ยังไม่เจอแล้วยังมาเจอกันถามเซาถามซีถามทำไมถามทำไมฮะให้มันปวดหัวเนี่ย
โอ้ยเจ๊ นี่ หาไอ้หนึ่งมันไม่เจอแล้วก็โกรธแล้วก็มาลงที่ผมเนี่ยนะโอ้
ที่ว่าอะไรนะ
เจ๊
เจ้เหรอกล้าเรียกฉันเหรอฉันผิวสีแทนอย่างเงี้ยกล้าเรียกฉันเจ้เหรอ
เออผม ผมนับถือผมนับถือเหมือนลุงกับป้าไง
มานี่เลย
อะไร
เหนื่อยอย่ามาใกล้ๆให้ตีวันนี้
ทำอะไรอ่ะ เออเอา เออ <laughs> มาเร็วไปหาไอ้หนึ่งต่อ
ตายแล้ว คุณอายังไม่กลับมาเลยลูกสวัสด
ให้หนูรอเขาออกไปข้างนอกไหมเจ้าคะ
เอาเลยลูกสวัสด
เจ้าค่ะ
เด็กผมจุกที่ไหนอะน่ารักจังเลย
ไหนพี่เด็กผมจุกไม่เห็นมีเลย
นี่เมื่อกี้นี่วิ่งออกไปตรงนี้เนี่ยแต่น่ารักเออเอาเด็กผมจุกมาทำอะไร
บ้ามีเด็กผมจุกที่ไหนที่นี่ไม่มีหรอกเดี๋ยวก่อนพี่ไหนบอกว่ารีบไง
โอ้ลืมลืมลืม แล้วคุณหนึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เร็วค่ะคุณอา มีคนกำลังมา
ไม่ ไอ้ไม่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 อะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่
คุณนัท ว้ายตายแล้วนี่คุณนัทเล่นอะไรบ้าๆนะ
รู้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 อะไรก็ไม่รู้
นี่ ไม่ใช่เวลาเล่นไหนบอกว่าจะหาคุณหนึ่งไงเล่าเฮ้ยปล่อยตายแล้วบ้าที่สุดเลยนี่ฉันไม่ได้พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ๊ย
เฮ้ย ฮะ
อะไร อะไรอะไร
อะไรอะไรไอเด็กหัวจุกเมื่อกี้ที่พี่เห็นอะไม่ได้หลอก ตายแล้ว
ไม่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 
กลัว เฮ้ยคุณอีบ้ามาช่วยฟังฉันหน่อยสินี่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่เห็นนะหน้าอย่างนี้ ไอ้บ้าอย่าดันมา คุณมันพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย คุณเด็กๆมันอยู่ตรงนี้นะแล้วมันวันนี้มันอยู่เฮ้ยมันจ้องพี่ว่ะ
คุณสโหน่คะ ใจเย็นๆนะคะ
คุณอนงคะพี่เห็นค่ะพี่เห็นพี่เห็นเด็กหัวจุกวิ่งผ่านหน้าพี่นะคะก่อนจะหลุดออกไปเนี่ยยังหันหน้ามายิ้มกับพี่เลยอ่ะแล้วพอพี่หันมาอีกทีนึงอยู่ในรูปแล้วอะค่ะหัวใจจะหยุดเต้น
คุณสโหน่คะ เด็กหัวจุกนั้นเป็นป้าของอนงนะคะ เธอเป็นพี่สาวลูกพี่ลูกน้องของคุณพ่อค่ะ เธอเสียตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
เสียแล้วตายแล้วงั้นงั้นพี่ก็เห็นผีเด็กจริงๆผีเด็กจริงๆด้วยอ่ะ
นี่ ผีเด็กเนี่ยผมไม่ได้เห็นนะแต่ที่ผมเห็นคือผีเดินเข้าไปในภาพอ่ะ
แปลกนะคะ เท่าที่เคยได้ยิน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นผีได้ แล้วแต่ว่าเขาอยากให้ใครเห็น บางทีเขาอยากให้เห็น แต่คนจูนคลื่นไม่ตรงกันก็ไม่ได้เห็นทั้งชีวิตนะคะ
ถ้างั้น พี่จูนติดแล้วสิเนี่ย
อืม
เพราะพี่เห็นนะคะ
คุณสโหน่คะ คุณตาฝาดหรือเปล่าคะ
ไม่ฝาดพี่เห็นจริงๆพี่เห็นจะจะ
จริงผมก็เห็นจ่าจ่า เห็นผีคุณชวดเดินเข้าไปในภาพอ่ะ
นี่คุณอนงเราสองคนจะโกหกคุณทำไมเราเห็นกันจริงๆทำไมคุณไม่เชื่อเราสองคนล่ะ
เออ
แต่เกดเชื่อพี่โหนนะคะ ว่าที่นี่มีผี
ขอบคุณค่ะคุณเกด
คุณอนงวดีหนึ่งอยู่ไหนคะ
อ๋อ ใช่ คุณหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยคุณหนึ่งอยู่ไหนคะคุณอนง
ยังหาไม่พบเหรอคะ คุณต้องเอารูปคุณช่วยคุณไปทำลายนะ ถ้าคุณไม่อยากให้เชษฐาเจ้านายของคุณต้องตาย ฉันพนันเลยว่าถ้ารูปถูกทำลายเมื่อไหร่เนี่ยหนึ่งจะออกมาทันทีเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบทำเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
มึงจะเอารูปกูไปทำลาย อีชาติชั่ว
คุณอา อย่านะคะ อย่าโกรธค่ะ
ขอเวลาฉันหาหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนึ่งแล้วก็ฉันเอาเรื่องคุณแน่ เรื่องนี้ต้องเป็นคดีต้องถึงตำรวจ แล้วคอยดูแล้วกันนะ ว่าอีผีหน้าไหนจะกล้าออกมาละวาดอีก
เออจะว่าไป ที่จริง เมื่อกี้นี้พี่อาจจะตาฝาดก็ได้ค่ะ
อืมใช่
พี่โหนจะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ประเด็น สิ่งสำคัญคือหนึ่งหายไป ต่อให้พี่โหนเห็นแต่หนึ่งยังอยู่ มันก็ไม่แปลกอะไรค่ะเพราะพี่โหนไม่ได้เป็นคนสำคัญขนาดนั้น
คุณเกศรดาคะ คุณเป็นเพื่อนคุณหนึ่งคุณไม่ทราบเหรอคะว่าคุณหนึ่งไม่มีวันเห็นคนสำคัญไม่เท่ากัน แม้ว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นเจ้านายแต่อีกคนเป็นขี้ข้า
เหรอคะ พี่โหนคิดว่าพี่โหนสำคัญเท่าหนึ่งเหรอคะ
ในความเป็นคนเท่ากันค่ะ
ยิ่งโดนผีหลอกเหมือนกัน ยิ่งเท่ากันใหญ่เลย
ชัวร์
ป้า
เอารูปคุณช่วยไปทำลาย ก่อนที่แขกจะมา
ฉันขอเวลาหาค่ะ
ไม่ได้
ฉันจะหาฉันยืนยันค่ะ เพราะว่าคนที่จะทำลายรูปเป็นคนเดียวที่จะหาคุณเชษฐา เขาไม่ฟังคุณหรอกค่ะ เขาฟังคุณสโหน่เท่านั้น
เขาจะฟังใครก็ตาม คุณควรใช้เวลากันแค่สามชั่วโมง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว
ค่ะสามชั่วโมงบ่ายสอง
บ่ายสอง ถ้าไม่พบ ทำลายรูป
ถ้าไม่พบก็ทำลายได้เลยค่ะ
ใครจะทำลายรูปอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าฉันไม่ได้สั่ง
คอยดูก็แล้วกัน
คุณอาคะ ต้องให้เขาเจอท่านเจ้าคุณนะคะ ไม่เช่นนั้นน่ะเขาทำลายภาพเราแน่
มึงคอยดูบทเรียนของมึง อีเก่ง
คุณสโหน่คุณมนัสคะ
คะ
เดี๋ยวออกไปคอยข้างนอกดีกว่านะคะ
อ้าว เออแน่ใจเหรอคะ
ค่ะ
อ้าวแล้ว คุณอนงจะหาหนึ่งยังไงครับ
เดี๋ยวให้เด็กที่นี่ตามหาจะเร็วกว่าค่ะ
ค่ะ ไปไปไปสิ
นิ่ม
คะ
บอกทุกคนให้ออกไปตามหาคุณเชษฐาทุกห้องทุกจุดทุกมุม
ได้ค่ะ
คุณชวดคะ กรุณาเถอะค่ะ
กรุณา ทำไมกูจะต้องกรุณามึง มึงยังไม่ต้องตื่น มึงจำได้ โอเค มึงจำความเจ็บปวดที่มึงกำเริบเสิบสานกับกูได้ไหม โบยมันอีกไม่สลบไม่ต้อง โทษฐานกำเริบกับท่านเจ้าคุณ
คุณชวด ใครคือท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณเป็นใคร ครั้งที่แล้วก็ห้ามฉันไม่ให้ยุ่ง เขาเป็นใคร ออกมาสิ เก่งนะก็ออกมา อีกไม่นานหรอกนะ ใกล้เวลาละ เตรียมตัวไปเสวยสุขในนรกได้เลย อีผีนรก
คุณนัท พี่ว่า มันแปลกๆนะพี่กลัว
แหมพี่ มันก็เป็นเรื่องปกติของตึกเก่าตึกแก่แหละมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่
คุณนัทไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวสิ
เอ้าเออ
โอ้ย
ก็จะมาพูด อ่ะ สมชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ มาตรวจภายในครับเฮ้ย
ฮะ
ภายนอกด้วยนะครับ
โอ้
คือคือมาตรวจที่ซ่อมไว้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อตรวจตึก
อ๋อ ครับ
อ๋อดีดีเลย เออ นี่นี่ปีหน้าน่ะเตรียมไว้เลยนะเพราะว่าคุณเชษฐาน่ะจะซ่อมอีกปีกหนึ่ง
อ๋อครับผมวางตารางไว้แล้วครับงั้นผมขออนุญาตไปตรวจภายนอกต่อนะครับ
ดี
ครับ เชิญครับ
เชิญ จัดสิคุณ
หาเจอไหม
ไม่เจอค่ะคุณอนง
หาทั่วแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะคุณอนงไม่เจอเลย
ไปหาด้านหลังแล้วกัน
ไปแล้ว
นี่เหลืออีกสี่สิบนาทีหาเจอหรือยัง
ยังค่ะ
คุณหาทั่วแล้วหรือยัง
หาในตึกทั่วแล้วนะคะ
ก็แปลว่ายังไม่พบ
เดี๋ยวฉันจะไปดูให้แน่ใจอีกครั้งนะคะ
ดีค่ะ ถ้าหาไม่ทันเวลาแล้วก็ ฉันจะเป็นคนทำลายรูปเอง คุณคอยดูก็แล้วกัน
เป็นยังไงบ้างครับเจอไหม
ยังไม่เจอเลยค่ะหาจนทั่วแล้วนะคะ
สมชาย สมชายมานี่หน่อย
ครับ
มานี่มานี่
ครับคุณหนู
สมชายมีอะไรให้ช่วยหน่อยนะ
คุณชวดคะ ฉันจะเริ่มเขาดาวแล้วนะ เขาดาวเนี่ย รู้จักหรือเปล่า สิบ เก้า แปด
ตายแล้ว นับแบบนี้ถึงศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์เป็นยังไงเจ้าคะ
เจ็ด หก
หนูกลัวคุณย่าออกมาบีบคออีเกดจังเลยเจ้าค่ะ
คุณอามไม่มีพลังแล้วล่ะ เมื่อกี้ใช้ไปตั้งเยอะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คอยดูนะแก ฉันจะกรีดแกตั้งแต่ตัวลงมาเลย อีคุณทวดอีผีบ้า